ตรัยโศก เล่าเรื่อง พรานใหม่ใจระห่ำตอนที่สี่ สางหมี สองเกลอไอ้สมกับไอ้ก้อนมุ่งหน้าออกจากหมู่บ้านลงเขาสู่ตัวเมืองความจริงแล้วระยะทางก็ไม่ได้ไกลกันนักหากถนนถูกลาดยางอย่างดีตลอดสายคงถึงได้ภายใน สองสาม ชั่วโมงรถวิ่งเท่านั้นแต่ด้วยว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นนอกจากหลุมบ่อที่บทจะตื้นก็ไม่เกินฝ่ามือบทจะลึกก็ล่อเอาเกือบครึ่งเข่า ยังมีอีกอุปสรรคคือหน้าดินที่อุ้มน้ำไว้จนชุ่มและลื่นง่ายเป็นเหตุให้การควบปุเลงด้วยมอเตอร์ไซคันเก่าซึ่งบรรทุกชายฉกรรจ์สองคนกับหนังเสืออีกหนึ่งผืนเลี้ยวรถหลบหลุมแล้วยังต้องคอยเบรกเอาสองตีนคนขับราพื้นช่วยช่างดูทุลักทุเลเหลือล้นกว่าจะถึงรอยต่อถนนดำที่มุ่งเข้าสู่ตัวเมืองก็เล่นเอาเกือบเที่ยง รองเท้าของไอ้สมขาดกระจุยไปเสียข้างหนึ่งไอ้ก้อนเห็นแบบนั้นก็ขำจนตัวโยนตายตายตายขายหนังเสือได้ก็ซื้อรองเท้าใหม่ด้วยนะมึงนะโอ้โหสภาพ ไอ้สมเหลือบมองกรอกตามองขัดเคืองกับการจิกกัดของเพื่อนสนิททั้งคู่นั่งพักทั้งคนทั้งเครื่องรถให้เย็นสักครู่ก็ออกเดินทางอีกครั้งกว่าจะเข้าตัวเมืองกว่าจะทำการซื้อขายหนังเสือกับเจ๊กเสงพ่อค้าที่รับซื้อกันเป็นประจำกว่าจะหาอะไรต่อมีอะไรให้เป็นทั้งอาหารท้องและอาหารตากว่าจะหาหมอเพราะไอ้สมเกิดเจ็บหน้าอก นั่งรอการรักษานั่งรอยาอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะกลับมาถึงทางเชื่อมขึ้นหมู่บ้าน ทุกกิจกรรมผลาญเวลาไปเป็นวันๆไอ้สมกับไอ้ก้อนยืนมองทางดินแดงที่ทอดยาวขึ้นเขาราวกับจะไม่รู้จบเล่นเอาจวนค่ำกูบอกมึงแล้วให้นอนในตัวเมืองสักคืนหาวัดซุกหัวให้พอหลับได้หน่อยก็ไม่เชื่อ ขาลงมานานแล้วขาขึ้นนี่นานกว่า ไม่ถึงเอาค่อนคืนเลยรู้ว่าแบบเนี้ย เอาน่าไอ้สมครางกูอยากกลับบ้านใจจะขาดอยากเรียนคาถาอาคมกับลุงคำแกไวๆกูอยากเก่ง นี่มึงก็เก่งสุดโต่งแล้วเพื่อนเอ้ยบรรดาพรานหน้าใหม่ในหมู่บ้านไม่มีใครได้เสือได้สางอย่างมึง ขนาดพรานเก่าบางคนยังไม่เคยได้ยิงสักเปรี้ยงเลยอย่าใจร้อนนักเลยว่าลุงคำแกบอกว่าจะสอนก็คือสอนนั่นละ ไอ้สมพยักหน้ารับในความสลัวลางก่อนขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์กระทืบคันสตาร์ทสองสามครั้งเครื่องก็กระหึ่มแสบแก้วหู ไปรีบไปกัน เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่บิดจนหมดปลอกก็ยังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไม่เกินยี่สิบ เพราะไต่ขึ้นตามทางดินแดงสูงชันก้องไปกับราวป่าทั้งสองด้านไอ้ก้อนแหงนหน้ามองม่านฟ้าที่คราคร่ำไปด้วยหมู่ดาวและจันทร์เต็มดวงที่คืนนี้ช่างประหลาดนัก มันไม่ได้มีสีขาวนวลแต่กลับแดงเลือ สวยแปลกตาไปอีกแบบใจคิดไปถึงเรื่องต่างๆนานาที่ได้พบมาแล้วก็ให้นึกอิจฉาในความใจกล้าของไอ้สม ต่างว่าเป็นมันคงไม่กล้าเข้าป่าเพียงลำพังแน่ๆแต่ไอ้สมกลับไม่เกรงกลัว ความจริงเหตุผลลึกๆนั้นไอ้ก้อนเข้าใจอยู่พ่อแม่ไอ้สมตายตั้งแต่มันยังเด็กและตั้งแต่นั้นมามันก็อาศัยอยู่เพียงลำพังความที่เป็นเด็กดอยเด็กบนเขาการเอาชีวิตรอดถูกปลูกฝังตั้งแต่จำความได้ดังนั้นไอ้สมจึงสามารถอยู่ได้โดยการรับจ้างหาเงินเลี้ยงชีพตัวเอง พอเป็นหนุ่มแน่นก็เริ่มเล่นปืนเข้าป่าล่ากระรอกกระแตไก่ป่าไปจนเก้งกวางตามแต่จะหาได้แล้วเอามาขายแลกเงินฝีมือของไอ้สมแม้จะยังเทียบพรานเก่งๆหลายคนในหมู่บ้านไม่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ขี้ๆของป่าทั้งหนังเขาเนื้อสัตว์มันหาเอาไปขายให้จนสนิทกับพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อถึงขนาดเขาให้เงินค่าของที่หาได้แล้วยังแถมขนมบ้างยาสูบฝรั่งบ้างให้ไอ้สมเพราะถูกใจมัน กูอิจฉามึงจังเลยว่าสมเอ้ยกูกับมึงอายุไล่กันแท้ๆจนป่านนี้กูยังไม่พ้นใบบุญพ่อแม่เลย ขนาดปืนแก๊ปที่กูใช้ยังต้องขอเงินพ่อไปซื้อต่อเข้ามาพูดแล้วอายว่ะ ฮะมึงว่าอะไรนะกูไม่ได้ยิน ไอ้สมหันมาตะโกนถามแข่งกับเสียงเครื่องรถเพราะรู้สึกเหมือนจะได้ยินไอ้ก้อนบ่นพึมพำอะไรสักอย่าง จะเบาเครื่องฟังก็ไม่ได้เพราะยังไม่ถึงจุดพักประเดี๋ยวได้ไหลลงไปคอหักตายข้างดอยเท่านั้น ที่สุดมันทั้งคู่ก็ควบรถขึ้นมาถึงเนินเรียบตอนหนึ่ง ซึ่งคิดเป็นระยะทางหนึ่งในสามของทั้งหมด ตรงนี้ชาวบ้านหักโค่นต้นไม้ใช้จอบตัดหน้าดินเอาไว้จนเรียบเพื่อให้คนขึ้นมาจากด้านล่างได้พักเหนื่อย เอาเอาพักกันหน่อยเถอะวะ วางขากูนี่ชาดิกเยี่ยวไหลไม่รู้ตัวแล้ว ไอ้สมว่าทรุดตัวลงนั่งยองๆควักบุหรี่ฝรั่งขึ้นมาแกะซองจุดสูบก่อนยื่นให้ไอ้ก้อนเพราะเป็นคนสูบบุหรี่เช่นกัน กี่โมงกี่ยามแล้วก็ไม่รู้ สักสองทุ่มละมั้งคิดว่านะไอ้สมตอบขณะแหงนหน้ามองฟ้า ทันใดนั้นเองป่าทึบด้านหลังลดหลั่นลงไปตามลักษณะของภูเขาก็ลั่นโครมครามมีต้นไม้หักโค่น ไอ้สมและไอ้ก้อนสะดุ้งโหยงคอย่นต่างเหลียวมองไปในความมืดซึ่งก็ไม่เห็นอะไรนอกจากสีดำของม่านกำมะหยี่ยามราตรีเท่านั้น ฮ่า จะละความสนใจกันอยู่แล้วหากไม่ใช่เพราะมีเสียงคำรามขู่ของใครคนหนึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกับเสียงต้นไม้หักโค่นทีนี้ก็อยู่ไม่เป็นสุขกันแล้ว ไอ้สมและไอ้ก้อนลุกพรวดพุ่งไปหลบข้างมอเตอร์ไซค์แล้วคอยชำเลืองดูว่าเจ้าของเสียงเป็นใครกันและเกิดอะไรขึ้นใจของมันทั้งคู่เต้นโครมครามเพราะเวลานี้อาวุธที่มีคือมีดพรานคนละเล่ม ซึ่งจะพกติดตัวไปด้วยทุกที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ได้ห้ามปรามขอแค่ไม่เอาไปทำร้ายใครก็เป็นพอ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะช่วยอะไรได้เล่าหากเสียงโครมครามนั้นเป็นเพียงต้นไม้โค่นธรรมดาก็ดีไป แต่หากมันเกิดจากสัตว์ร้ายจะเอาอะไรไปสู้ด้วยมีดที่จ้วงสุดแขนวัดจากปลายแล้วยังยาวแค่เมตรเศษมันจะไปสู้อะไรได้ถ้าเป็นเสือเป็นกระทิง และอีกข้อที่มันทั้งคู่ต่างเป็นกังวลนอกจากเสียงโครมครามคลืนคลืนที่คาดว่าเป็นต้นไม้หักโค่นแล้วมันยังมีเสียงคำรามซึ่งชัดว่าเป็นของมนุษย์อีกด้วยแล้วมนุษย์ที่ไหนเล่าจะมีแก้วเสียงกล้าแข็งแกร่งกัดกินเข้าไปในความรู้สึกให้หนาวสะท้านได้เช่นนี้ เอายังไงดีวะเสียงนั่นเงียบไปพักนึงแล้วนะเว้ยไปดูให้มันรู้แจ้งเลยดีไหม อย่าเลยไอ้สมค้านเกิดเป็นสางเป็นควายป่าเป็นหมีขึ้นมาเราจะซวยปืนก็ไม่มีติดกันสักกระบอกแค่มีดคนละเล่มเอาไม่อยู่หรอก แล้วจะ ไอ้ก้อนกำลังจะสำรอกคำสบถคำถามออกมาแต่ไอ้สมจริงเอามือปิดปากแล้วลากให้หลบไปอยู่ไหล่ทางห่างจากมอเตอร์ไซค์เพราะเห็นว่ามีเงาของคนกำลังเดินไต่เนินขึ้นมาจากทิศทางที่เกิดเสียงนั้นเหตุที่ไอ้สมต้องพาไอ้ก้อนหลบไปในทันทีที่เห็นก็เพราะคนคนนั้นร่างสูงใหญ่ไม่ต่ำกว่าสองเมตรซ้ำยังกำยำชนิดแขนสองข้างต้องกางออกแนบข้างลำตัวไม่ได้ที่สำคัญดวงตาของคนคนนั้นยังแดงวาบส่องแสงสุกปลัง นั่นไม่ใช่สิ่งธรรมดาที่จะมีได้ แรกทีเดียวไอ้ก้อนยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อเมื่อเห็นในสิ่งเดียวกันก็ตาเหลือกซุกตัวให้พ้นจากสายตาพยายามทำตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนร่างใหญ่เดินเยื้องย่างตรงมาที่รถอย่างที่ไอ้สมคาดไว้จริงๆและทันทีที่แสงจันทร์อาบร่างไอ้สมก็ได้เห็นรายละเอียดคร่าวๆซึ่งก็มากพอจะให้ขวัญของมันกระเจิงไปไกลได้ไม่มากก็น้อย ร่างที่เห็นว่าใหญ่โตกำยำนั้นถูกปกคลุมด้วยเส้นขนสีดำหยาบกร้านยุบยับซ้ำยังมีกลิ่นสาบฉุนจมูก ใบหน้ายื่นยาวออกมาผิดลักษณะของมนุษย์ซ้ำยังมีเขี้ยวแหลมคับปากดวงตาแดงว่าปานเรืองแสงได้ด้วยตัวเองแต่หลักๆแล้วลักษณะโดยรวมนั่นไม่ใช่คน มันคือหมี แต่จะมีหมีโลกไหนเล่าที่ยืนหลังตรงได้เช่นนี้ไม่พอแขนสองข้างและมือที่มีกรงเล็บยาวนั้นเล่ายังคล้ายของมนุษย์ไปเสียทุกอย่าง แล้วจู่ๆไอ้สมก็นึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานให้มันได้ยินตั้งแต่จำความได้ เรื่องของสางหมีในคืนจันแดง แต่ก่อนมาหลังครั้งที่หมู่บ้านของมันเพิ่งจะมีคนอาศัยอยู่เพียงหลักสิบ พ่อบ้านคนแรกนำพาคนบ้านเดียวกันย้ายถิ่นฐานมาจากที่อื่น บุกตะลุยป่าดงพงรกจนพบที่อันเหมาะสม หักร้างถางพง จับจองเอาเป็นที่ทำมาหากินและปลูกสร้างบ้านเรือน อยู่ไปอยู่มาจำนวนคนเริ่มเพิ่มขึ้น ใช่จากการสืบเชื้อสายผลิตทายาทของคนที่อยู่ก่อน แต่เป็นเพราะมีชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นบนเขาลูกเดียวกันนั้น หรือละแวกใกล้เคียงหนีตายมาพึ่งใบบุญ ปีศาจร้าย ตัวมันใหญ่ตาแดงวาบ จะว่าเป็นคนก็ไม่ใช่ เป็นสัตว์ก็ไม่เชิง มันออกอาละวาดไล่ฆ่าคนแล้วกัดกินเลือดเนื้อเครื่องใน ในทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นสีแดง เราเรียกมันว่าสางหมี นี่คือสาเหตุของการอพยพย้ายถิ่นฐานมารวมกันที่หมู่บ้านของไอ้สม นานวันเข้าคนก็ยิ่งเยอะ เมื่อคนเยอะการป้องกันก็เข้มแข็ง ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากสัตว์ป่าหรืออสุรกายตนใด ก็ไม่อาจแผ้วพานคนในหมู่บ้านได้ แต่ในกรณีหลังนั้นไม่มีใครเคยเจอ ส่วนมากจะเป็นเสือหิวเสือแก่แล้วก็ช้างป่าเท่านั้น นานทีปีหนจะมีสมิงเพ่นพ่านตามป่านอก ส่วนใหญ่มันจะอยู่บนเขาสูงที่อยู่เหนือป่าบนขึ้นไปอีกที ซึ่งสถานที่แห่งนั้น ผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายคอยบอกลูกหลานเสมอว่าอย่าได้คิดหาทางบุกเข้าไปทีเดียว มันมีแต่ภูตผีปีศาจร้ายและอสุรกายร่างใหญ่ที่ไล่อาละวาดกวาดล้างหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้จนต้องหนีมารวมกัน ก็ไม่พ้นมาจากที่นั่นอย่างแน่นอน ไอ้สมแหงนหน้ามองพระจันทร์แล้วก็ให้หดหูใจยิ่งนัก นี่ดวงชะตาของมันจะต้องพบผีหาซาตานสัตว์ประหลาดอาถรรพ์ป่ากันชนิดไม่มีหยุดหย่อนเลยหรือ พระจันทร์เต็มดวงแดงเรื่อเช่นนี้ ไอ้ตัวประหลาดร่างใหญ่ที่ยืนเล็งมอเตอร์ไซค์ของมันที่อยู่ไม่ห่างนั้น เห็นท่าตำนานที่มันเคยคิดว่าคนแก่ในหมู่บ้านแต่งเอาไว้หลอกเด็กจะมีจริงเสร็จแล้ว สางหมีที่ตัวมันหรือแม้แต่คนรุ่นพ่อรุ่นปู่บางคนเคยได้ยินแต่ชื่อเวลานี้ยืนอยู่ห่างจากไอ้ก้อนและไอ้สมไม่ถึงสิบเมตรแล้ว ฮ่า พลันไอ้สมก็ต้องหลุดจากภวังค์เมื่ออสุรกายสางหมีตัวนั้นคำรามรั่น มันยกรถมอเตอร์ไซคันเก่งของไอ้สมขึ้นราวกับไร้น้ำหนัก เสร็จแล้วก็ทุ่มทิ้งดังโครม ไม่ต้องถามเลยว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้มันก็เก่าจนไม่รู้จะเก่ายังไงแล้ว แค่วิ่งได้นี่ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์ที่อาจเกิดขึ้นในทุกๆร้อยปีนี่โดนทิ้งโครมลงมา โครงเหล็กวิ่งได้จึงกลายเป็นเศษเหล็กอย่างสมบูรณ์ ไอ้สมรถมึง ไอ้ก้อนเผลอตัวร้องตะโกนออกไปอย่างลืมตัว นั่นเป็นการบอกถึงตำแหน่งที่ตั้งของมันทั้งคู่อย่างไม่ต้องสงสัย ไวเท่าความคิด อสุรกายสางหมีหันขวับและพุ่งเข้ามาหามันทั้งคู่อย่างรวดเร็ว ไอ้สางหมีกระโจนขึ้นบนอากาศแล้วลงพื้นด้านหลังมันทั้งคู่พื้นแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นปานจะแยกออกไม่มีเวลาให้ไอ้สมและก้อนตกตะลึงนานนักสางหมีเงื้อแขนกำยำที่มีกรงเล็บแหลมคมขึ้นจนสุดแล้วเหวี่ยงแหวกอากาศลงมาในเสี้ยววินาทีไอ้ก้อนยกเท้าถีบยอดอกไอ้สมเต็มรักผลักให้มันทั้งคู่แยกออกจากกันช่องร่างระหว่างกลางจึงรับเคราะห์แทนไปถูกกรงเล็บฟาดลงจนเศษดินเศษหินกระเด็นกระดอน แยกกันก่อนไอ้สมแยกกันก่อน ไอ้ก้อนร้องบอกพร้อมลุกขึ้นวิ่งเตลิดไปทางหนึ่งไอ้สมเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนคิดในทันทีลุกขึ้นบ้างแล้วก็วิ่งไปฝั่งตรงข้ามไอ้สางหมียืดตัวขึ้นเดี๋ยวหน้ามองมันทั้งสองสลับกันช้าๆจากที่คิดคือมันต้องสับสนบ้างล่ะว่าจะล่าใครดีแต่ที่ไหนได้มันกลับทำท่าเหมือนจะหัวเราะเยาะ เสียงที่เปล่งออกมานั้นแหบแห้งเยือกเย็นและยังมีเค้าของความเป็นมนุษย์ชัดเจน อะไรวะมันเป็นคนหรือไม่ใช่สมิงหรอกหรือ ไอ้ก้อนเอ่ยกับตัวเองด้วยความสงสัยเพียงเท่านั้นก็ต้องรู้สึกถึงแรงกระแทกเข้ากลางอกไอ้สางหมีพุ่งเข้ามาหามันและหวดด้วยหลังมือชนิดตั้งตัวไม่ทัน ภาพที่ไอ้ก้อนเห็นในเสี้ยววินาทีนั้นคือผืนฟ้ากว้างเสร็จแล้วก็ตลปัดกลับหัว ต่อมาก็รู้สึกถึงแรงกระแทกหนักหน่วงอีกครั้งเมื่อร่างของมันร่วงกระแทกพื้น ไอ้ก้อน ไอ้สมตะโกนลั่นด้วยความเป็นห่วงเพื่อนมันไม่คิดอะไรให้เสียเวลาวิ่งสุดฝีเท้าตรงไปดูอาการเพื่อนแล้วก็ไม่สำเร็จสางหมีซึ่งไม่รู้ว่าถึงตัวตั้งแต่เมื่อไรคว้าหมับจับลำคอแล้วบีบพร้อมยกร่างลอยจากพื้น <laughs> มีของดีนี่มึง ไอ้สมเสียว่าสางหมีนั่นเป็นคนจริงๆหรืออย่างน้อยก็เคยเป็นคนเพราะมันพูดได้ซ้ำยังพูดถึงอะไรที่มันไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียวไอ้สมทั้งเตะทั้งต่อยใส่ผู้กุมชะตาชีวิตของมันเต็มกำลัง แต่ก็ไม่ต่างจากการเตะการต่อยใส่หินผาร่างกายที่เต็มไปด้วยขนยุบยับของสางหมีแข็งแกร่งเป็นที่สุด กลับเป็นตัวมันเองเล่าที่เจ็บแปลบทั้งมือทั้งตีนซ้ำแผลเก่าซึ่งตอนยิงกระสุนประคำอาคมยังไม่ทันหายดี เอาจริงๆกำลังอักเสบเสียด้วยซ้ำการบีบเค้นลำคอร่างห้อยต่องแต่งยิ่งซ้ำให้ช้ำหนักเข้าไปอีก หากตอนนี้มีปืนแล้วก็ ไอ้สมครางในใจตัดพ้อให้แก่โชคชะตาขนาดไม่ได้อยู่ในป่าอาถรรพ์ผีหายังตามราวีพวกมันได้อีก แล้วในวินาทีก่อนที่สติจะดับวูบไปนั้นมันนึกถึงมีดพรานขึ้นมาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายชักออกจากฝักฟันฉับเข้าที่แขนขวาของสางหมีตามธรรมดาถ้าเป็นคนด้วยกันระยะการฟันคงล่อก้านคอไปแล้วแต่นี่ด้วยความใหญ่โตของอสุรกายร้ายเพียงฟันให้ถึงต้นแขนก็เหยียดจนสุดช่วงตัวเท่าที่จะทำได้แล้ว อ้า มันได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อสางหมีร้องคำรามอย่างเจ็บปวดเหวี่ยงไอ้สมลงกระแทกพื้นแล้วล่าถอยไปตั้งหลัก ไอ้ก้อนส่วนเซออกมาพยายามประคองไอ้สมขึ้นแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะตัวมันเองก็เจ็บไม่น้อยก่อนหน้านี้มันเห็นเหตุการณ์โดยตลอด มีดพรานของไอ้สมสามารถเฉือนไอ้ปีศาจนั่นจนร้องลั่นเลือดกระฉูดได้แต่ดูท่าไอ้สมคงลุกไม่ไหวในเร็วๆนี้เพราะอาการเจ็บสะสมคงส่งผลให้มันปวดจนราวกับตัวเองกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วกระมัง ก็ได้กูเองก็ได้ ไอ้ก้อนร้องคำรามออกมาฉวยเอามีดพรานจากมือไอ้สมที่ครางอืออือพยายามตั้งสติมันตั้งใจจะเอามีดพรานของเพื่อนนี่แหละฟันซ้ำหั่นสางหมีให้รู้ดำรู้แดงแต่แล้วเพียงแค่กำไว้ตัวมันเองก็ต้องสั่นสะท้านหนาวเยือก ราวกับว่ามีดพรานเล่มนี้จะดูดเอาวิญญาณของมันให้ออกจากร่างไปจนหมดสิ้นก็มิปาน ไอ้ก้อนสุดจะเหลือเรี่ยวแรงคอนมีดทั้งที่มันไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารแต่ไอ้ก้อนกลับรู้สึกว่ามันกำลังหิ้วเหล็กหนักเป็นสิบกิโลเอาไว้ในมือเพียงข้างเดียว ที่สุดก็ต้องปล่อยให้ร่วงปักพื้นเสี้ยววินาทีนั้นหูของมันพลันได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของใครบางคนก้องสะท้อนกลับไปกลับมา มันราวกับว่าดังมาจากที่อันห่างไกลขณะเดียวกันก็ราวกับว่าเจ้าของยืนอิงแอบจ่อริมฝีปากชิดข้างหู ไอ้สมคว้าด้ามมีดพรานของตัวเองที่ปักเดด้วยสัญชาตญาณยันกายลุกขึ้นยืนเคียงข้างเพื่อนตั้งท่าจะสู้ ไอ้ก้อนเหลือบมองเพื่อนด้วยความประหลาดใจ ทั้งที่เมื่อครู่มันไม่สามารถถือมีดเล่มนั้นได้เอาไว้ได้ มันหนักมันหน่วงมันเยือกเย็นจับขั้วหัวใจแต่ไอ้สมกลับถือเอาไว้ได้สบายสบาย กูละอิจฉามึงจริงๆไอ้สมมึงจะเก่งกาจไปถึงไหนวะ ไอ้สมกรอกตามองแทบจะรีปิดเพราะจวนจะสิ้นสติมองไอ้ก้อนด้วยอาการสนเท่ พูดหาอะไรของมึงกูไม่เข้าใจ เอาเถอะ ไอ้ก้อนบอกปัดส่งๆชักมีดพรานของตัวเองขึ้นมาบ้าง ลุยแม่งเลยหาเอ้ยเกิดมากูเพิ่งจะเคยเห็นไอ้ตัวพันนี้นี่เหรอวะ สางหมีเห็นท่าทางที่พร้อมจะสู้สุดใจขาดดิ้นของเหยื่อทั้งสองก็หัวเราะเยือกเย็นก้าวอาจอาจเข้าหาและหยุดห่างจากไอ้สมและไอ้ก้อนเพียงเล็กน้อยราวกับว่าจะประกาศกร้าวเพื่อเป็นการให้เกียรติในเมื่อพวกมึงมีใจสู้กูก็จะขอรับน้ำใจและขยี้พวกมึงให้ตายอย่างสมศักดิ์ศรี เสียงหัวเราะและท่าทางของปีศาจร้ายปานจะบอกเช่นนั้น สันดานเอ้ย ไอ้สมเดือดดาลขั้นสุดก้าวเข้าหาแต่ไอ้ก้อนรั้งตัวเอาไว้ส่ายหน้าดิกอย่าเพิ่งกูจะเป็นตัวล่อให้ มีดของมึงฟันมันเข้าแต่ของกูไม่แน่ เดี๋ยวกูจะเข้าไปก่อน ถ้ากูฟันมันเข้าเราก็จะมีโอกาสเพิ่มมึงค่อยตามไปซ้ำอีกทีมันเสร็จเราแน่ แต่ถ้ากูฟันมันแล้วไม่เข้า ไอ้ก้อนไม่ได้ต่อให้จบประโยคตะเบงเสียงดังลั่นเรียกพลังใจแล้ววิ่งใส่สางหมี ห่วงมีดพรานคมขาวเอาวับไอ้สมร้องห้ามแต่ก็ช้าไปทำได้เพียงวิ่งตามแต่ก็ช้าเต็มทีความเจ็บปวดรุดร้าวแผ่ซ่านไปทุกอนูของร่างกาย ไอ้ก้อนไปถึงตัวสางหมีก็เงื้อมีดฟันฉับแต่กลับได้ยินเสียงดังปึ้งพร้อมกับแรงต้านสั่นสะท้านไปทั้งแขนปานฟันแกนไม้แดงด้วยสันมีดเหลียวมองมีดพรานของตัวเองก็เห็นเพียงใบที่เหลือไม่ถึงนิ้วจี้ติดอยู่กับแผงอกกำยำขนยุบยับส่วนที่เหลือหักกระเด็นไม่รู้ตกไปตรงไหน นั่นเท่ากับเป็นการชี้ชะตาชีวิตของมันแล้ววาระสุดท้ายที่แท้จริงคงมาถึงแล้วในวันนี้ในเสี้ยววินาทีข้างหน้านี้ ไอ้ก้อนออกมา ไอ้สมเห็นทุกอย่างเต็มตามันร้องเรียกเพื่อนให้ถอยห่างจากสางหมีตัวนั้นแต่มันสายไปแล้วเพียงแค่ไอ้ก้อนคิดจะห้ำหั่นกับอสุรกายตัวนั้นมันก็ก้าวขาเหยียบเข้าไปในเมืองผีแล้วก้าวหนึ่ง สางหมีเอื้อมมือจับหมับกำรอบหัวไอ้ก้อนเอาไว้ไอ้สมรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ อย่านะโว้ย โผล่ ไม่มีความปราณีใดๆจากอสุรกายตัวนั้นมันบีบหัวของไอ้ก้อนแตกกระจายคามือดังบีบส้มเน่ามะม่วงเน่าร่างของไอ้ก้อนกระตุกสั่นระริกนิดนึงก่อนจะแน่นิ่งแขนขาอ่อนยวบสางหมีบิดข้อมือนิดนึงแล้วสามารถปลิดหัวที่เละเทะไม่เป็นทรงให้ขาดออกจากร่างไร้วิญญาณของไอ้ก้อนได้อย่างง่ายดาย มันปล่อยร่างของเหยื่อไร้หัวทรุดลงนอนแน่นิ่งจมกองเลือดส่วนเศษมันสมองเศษเนื้อที่อยู่ในมือมันก็ดูดกินอย่างอร็ดอร่อย ไอ้สมอ้าปากค้างการตายของไอ้ก้อนเพื่อนรักมันเห็นทุกเหตุการณ์อย่างชัดเจน ในขณะที่สางหมีกำลังมีความสุขกับมันสมองสดๆรสเลิศ ไอ้สมเองก็เอาแต่จ้องมองร่างไร้วิญญาณที่แสนอเนจอนาถไร้หัวของเพื่อนรัก มันเสียใจจนพูดไม่ออกเสียใจจนร้องไห้ไม่ออกเสียใจจนหายใจไม่ออกด้วยซ้ำ ไอ้สางหมีชำเลืองตาแดงวาบของมันมองมาที่ไอ้สมพรางคำรามเครือเสยะแยกเขี้ยวแน่ละมันหมายตาไอ้สมอีกคนสมองสดสดไส้สดสดเลือดสดสดของไอ้สมมันต้องได้ริมรสในคืนนี้ และไม่ต้องรอเวลานานเกินไปแลบเลียมือที่ยังเปรอะไปด้วยขาวเลือดพรางย่างเข้าหาไอ้สมช้าๆจากสิบเมตรเป็นห้าเมตร จากห้าเมตรเป็นสามเมตรที่สุดสางหมีก็หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าไอ้สมเพียงเมตรเดียว มันกรอกตาแดงว่ามองมนุษย์ตัวจ้อยอย่างเหยียดหยามไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยโลกาจะเปลี่ยนไปเช่นไร มนุษย์ก็ยังเป็นเหยื่ออันโอชะและกระจอกงอกง่อยสำหรับมันอยู่ร่ำไป ด้านไอ้สมมันไม่คิดตอบโต้ต่อสู้ใดๆแล้วไอ้ก้อนเป็นเพื่อนคนเดียวของมันเป็นเหมือนญาติแท้ๆที่มันหมายจะฝากผีฝากไข้ยามแก่เฒ่า หากไอ้ก้อนมีเมียแล้วมันจะมีด้วยไอ้ก้อนมีลูกมันก็จะมีด้วย และมันจะสั่งสอนลูกของตัวเองว่าให้รักและเคารพไอ้ก้อนให้มากๆเพราะชายนามว่าก้อนเป็นคนที่มันยอมตายแทนได้ไอ้ก้อนเป็นคนดี เอาสิมึงฆ่ากูเลยกูไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้พ่อแม่ต่างก็ทิ้งกูไปจนหมดมีเพื่อนแค่คนเดียวมึงก็เสือกมาพรากมันไปอีกเอาสิมึงฆ่ากูเลย ไอ้สมครางสั่งเสียตัดพ้อกับสางหมีไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าใจหรืออยากจะเข้าใจไหม แต่มันแค่ต้องการพูดให้ได้รู้ก็เท่านั้น สางหมีเปล่งเสียงหัวเราะแหบแห้งในลำคอเช่นเคย มันเอื้อมมือข้างเดียวกันกับที่ปลิดชีพไอ้ก้อนขึ้นหมายจะคว้ากระโหลกของไอ้สมและบีบให้แหลกละเอียดเช่นกัน แต่แล้ว เสียงปืนนัดหนึ่งแว่วขึ้นจากที่หนึ่งที่ใดร่างของสางหมีสถานว่าพังงาถอยไปก้าวหนึ่งตามแรงประทะ เสียงปืนลั่นอีกสองสามนัดติดติดกันพร้อมๆกับที่สางหมีปีศาจร้ายถอยฉากยืนแทบไม่อยู่ที่สุดมันก็คำรามลั่นอย่างเดือดดาลแล้ววิ่งหายไปกับความมืดไอ้สมเพียงแต่ยืนมองนิ่งไม่กระดิกตัวใดๆกระทั่งใครคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น นั่นเองมันจึงพาตัวเองออกจากภวังค์แห่งความเสียใจ เกือบตายแล้วนะไอ้หนุ่ม อ่านั่นสิเกือบตายแต่ไอ้ก้อนมันตายไปแล้ว ไอ้สมครางออกมาเพียงเท่านั้นอาการบาดเจ็บสะสมของมันก็ดันจนความอดทนขาดสะบั้นไอ้สมหมดสติทรุดฮวบลงในบัดดล